ไม่ได้มาดูก่อยมาดูแมว นี่ไง ออกกล้องหน่อยเร็ว อ้าว นานๆจะมาทีนึงนะแมวเนี่ย โอเคพอละ หมดเวลาแล้ว เห็น drow ranger ช่วงนี้มันโหดมากเลยอยากลองเล่นอ่ะ เจอทีไรแพ้ทุกเกมเลย drow ranger อยู่ฝั่งตรงข้ามแพ้ทุกเกมเลยแต่เล่นเองก็จะเป็นยังไง <laughs> คอยดู เฮ้ยแต่มีแมงมุมว่ะชนะแล้วมั้งเนี่ยผมคงเล่นแบบ
Yes.
ชิวๆเนี่ย
With the fate of the universe and
<laughs>
I've waited for this moment.
สะดุ้งเลย <laughs> อุ้ย ดีนะมันไม่มีอะไรแบบโอ้โหเมื่อกี้เหมือนอยากแทบกรี๊ดอะเมื่อกี้
Agreed. Bow is drawn.
อ่าเรียบร้อยไลออนกูอุ้ยตันสวยตันสวย
Silent as mist.
โอ้โหไลออนจ้าอุ้ยมันฮุกเพื่อนว่ะ รอดไป
I go in silence. To battle.
เรียบร้อยโอ้โหเป๊ะเวอร์คำนวณไว้แล้ว
I'll take that.
แหมโหดจริงๆช็อตเมื่อกี้
Forward. Very well.
คือสื่อคือสื่อไม่เป็นกลางอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาเว้ยแต่ปัญหาคือสื่อที่แบบมันบิดเบือนไม่มีจรรยาบรรณอะไรเงี้ยถูกไหม
My bow is drawn.
เออ เฮ้ยไอ้เคียสเปกเตอร์มาช่วยด้วย
To battle.
โอ้ยสิ้นหวังที่ไหน เฮ้ยเอาว่ะกิมโซกว่ะ
Yes.
กิมโซกว่ะไทนี่ว่ะเฮ้ยเพื่อนทุกคนมาลุมช่วยเราเฮ้ยเราเราก็รอดด้วย โอ้เกือบรอดแล้วโอ้โหทุกคนสามัคคีช่วยเราก่อยมากขอบคุณ กล้ามากเก่งมากขอบใจ นกอ้วนของพี่เอกครับใช่ใช่ก็จำได้ว่านกอ้วนของพี่เอก
อ้าวเหรอ
มีคนมั่ว หนึ่งหน่วยเฮ้ยโดนฮุก
ใคร
โอ้ยทำไมโดนฮุกโอ้ยเนี่ย
เรียบร้อย
โดนอีกแล้ว ตะโขแม่งลอยมาแบบจ้องๆเลยอะ นี่แหละความระวังตัวของลาก่อยเมื่อกี้มีคนบอกเล่น carry ดีนี่ไงตายแบบนี้แหละ โอ้ยขอคำพูดทันนะเล่น carry ดีเนี่ยสเปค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 
Silent as mist.
เอาผักผิดทาง
Arrow fly.
เดี๋ยวโดนฮุกจากป่าอีกระวังตัวนึง <laughs> เราต้องเรียนเรียนรู้ โอ้ยโอ้โหสเปกเตอร์ ulti เจ็บจริงว่ะ โอ้โหแต่ดูแมงมุมดิอย่างก๊อต
Very well.
อ้าว
Agreed.
<laughs> มาได้หมด <laughs> มะม่วงไม่มาไม่ถึงมะม่วงเพิ่งถึง มันมีเรเดียแล้วเหรอวะ
Death comes silently.
Welcome to the club, buddy.
The rest is silent.
I'm so sorry อ๋อ อีเบดเหรอ ดีกว่า Backing Bar ฮะ
ซาลาด้าข้างหลังนะครับ
เอาว่าแมงมุมอัดกับสเปกเตอร์ว่ะโอ้โหดูดูครับดูครับสเปกเตอร์ด้องฮะสเปกเตอร์ด้องฮะ ไทนี่วิ่งลงมากำลังมาช่วย ไอ้สลาด้าฆ่าเพื่อนกู นี่นะนี่นะนี่นะเอ๊มาช่วยยิงหนึ่งนัด <laughs> เย้เราเรนเจอร์ชนะได้นะครับผมถึงจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม เริ่มที่พอสหนึ่งจบที่พอสห้า เด็กอ่างจำนวนไม่น้อยก็ไม่เห็นด้วยกับการเอาขึ้นบนดินนะเขากังวลเรื่องภาษีอ่า ก็เข้าใจแหละเออเออก็เข้าใจแหละ แต่สุดท้ายเอาขึ้นมามันก็ผลประโยชน์โดยรวมมันเยอะกว่าอยู่แล้วไงผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่คนที่เสียประโยชน์คือก็คนส่วนน้อยอ่ะ ที่ไม่ยอมอ่ะ ไม่ดีตรงไหนครับอาจจะไม่มีต่อเขาแต่กับคนใช้บริการสำคัญ จริงจริงจริงคือมันเหมือน เขาเรียกอะไรอะวินวินทั้งระบบอะทั้งอุตสาหกรรมอะ ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ แต่ถ้าขึ้นสงสัยจะโดนค่าภาษีหนักแล้วมั้งเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ <laughs> ได้ยินว่าเมืองพุทธแล้วแล้วแบบขนลุกอะเดี๋ยวนี้ แบบหมั่นไส้อะเมืองพุทธพ่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เมืองพุทธบ้าบอคอแตกอะไรวะ <laughs> พูดแล้วขึ้นเมืองพุทธเนี่ย หลังจากนี้ผมจะนับถือเทพเจ้าโพไซก่อย สุดยอดครับอวตารทีวี <laughs> มีคนเริ่มอยากให้ไปเล่นเกมอีกสักเกมไหมและ มามาเราเรา แต่มีคนบอกให้หยุดเล่นเกม <laughs> มีคนบอกว่าหยุดเล่นเกม ผมไม่ทำบัตรประชาชนใหม่ลบศาสนาออกได้ไหม ลบได้นี่ไม่ใช่เหรอ มันเดี๋ยวนี้มันทำบัตรประชาชนแล้วบอกว่าไม่มีศาสนาได้นี่ใช่ไหม คุณคุณว่าคุณคุณว่าเป็นอย่างนั้นนะ จริงๆวงการนี้อายุงานสั้นถ้าไม่เอาเข้ามาให้ถูกกฎหมายจะมีสักกี่คนจริงจริง อายุงานสั้นมากๆ แต่ก็ได้เงินเยอะนะผมว่า <laughs> เปิดโหวตเพื่อความเป็นประชาธิปไตย <laughs> อ่าเปิดโหวตเปิดโหวตเดี๋ยวนะเปิดโหวตยังไงวะ เออ เดี๋ยวนะลอง ลองหาวิธีใช้ใช้บอทเปิดโหวตดีกว่า โหวตได้ไหมอ่ะเข้าโหวตได้ไหม เดี๋ยวนะ โห ผมเอาผลโหวตให้ดูนะเอาเอาผลโหวตให้ดูนะ โหวตนั่งคุยชนะ <laughs> refresh ดิ อุ้ยสูสีมากเลยอ่ะ <laughs> ว่าอะไรเนี่ย โอ้ อยากเอา เฮ้ยนั่งคุยนำอยู่หนึ่งโหวต <laughs> เท่ากัน ผมไม่คิดว่ามันจะเท่ากันขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะเท่ากันขนาดนี้ เฮ้ยเล่นเกมนำแล้วเล่นเกมนำแล้ว เฮ้ยชูวี่ชูวี่ตัดตอนนั่งคุยไปไปบ้างก็ได้แบบไม่ต้องทุกประโยคอ่ะ <laughs> เออสงสัยต้องเล่นไปคุยไปว่ะ เล่นไปคุยไป แต่ถ้าเล่นไปคุยไปก็เหมือนเล่นนะนะเอ้ยตอนนี้เล่นนำแล้วว่ะ เล่นนำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนับจำนวนคนในไลฟ์ด้วยสิก่อย คนในไลฟ์ตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบคน อ่ะ เล่นเกมชนะแล้วตอนนี้เล่นเกมสามสิบเอ็ดนั่งคุยยี่สิบห้า อ่ะงั้นก็ เล่น เล่นไปคุยไป ลาก่อยแต่งหญิงเปลี่ยนจากย่อซับถึงย่อไปดูเลยได้ไหมครับน่าสนใจเฮ้ย คุณพบผลิตสมัคร member มาที่เราเพิ่งเอาเข้าตี้มาเนี่ย <laughs> อ่ารับ friend เลยรับรับรับ มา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 ได้เลยครับมาแบกแบกตั้งตั้งใจเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อยแบก member ใหม่เราหน่อย ตั้งใจเล่นหน่อยมา ก่อยเกนชินก่อยโดนไปเท่าไหร่ตอนนี้รวมกัน หกพัน กว่าแล้วครับ เพราะว่าผมเติมเพิ่มไป สามพัน ตอนแรกก็ลงไปแล้ว สามพัน ตอนนี้เกนชินโดนไป หกพัน แล้ว โหดปะโหดอยู่นะ chaos Knight offlane ดีกว่ามาเอาไหม chaos Knight คาราฟ้า offlane ไหม เฮ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วครับ จะเลือกมาสไม่ทันแล้วแต่ไม่เป็นไร ซี เค offlane ออกคาราฟ้าลองดูตลกตลก ตลกตลกสนุกสนุกมา ลาก่อยเปลี่ยนบาร์ member เป็น donate หมื่นถึงหมื่นรีวิวลงอ่าน พนันกับเพื่อนว่าถ้าไม่ได้ฉีฉีจะเลิกเล่นเกนชินกว่าจะแผ่นใหม่ทำไงดีครับ ผมว่าน่าจะได้เลิกเล่นว่ะ <laughs> มันแบบโอกาสได้มันต่ำเตี้ยติดดินอะถ้าอยากได้จริงๆต้องเติมหลักหมื่นอะถ้าอยากได้ตัวห้าดาวที่ไม่ไม่ได้ boost rate อะ โอกาสมันน้อยมากนะครับผมว่าเลิกพนันเถอะถ้าอยากเล่นอยู่อะ เท่าที่ดูมาถ้าในทีมมี เอส เอฟ ก่อยมักจะแพ้นะเอาจริงถ้าไฮคุงเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่แมงมุมก็แพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ เอส เอฟ แล้วปัญหาอยู่ที่ไหน น่าสนใจจริงๆ ปัญหาอยู่ที่ตรูสินะ <laughs> ผมไม่ลาออกหรอกผมจะไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาไม่ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคที่เข้ามาผมจะขอเป็นนายกอยู่ต่อมึงนั่นแหละตัวปัญหา เฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นหัวตอนเพื่อนเอาแทงโก้ให้ด้วยอะ ความเกลือจากเกนชินจะตามมาหลอกหลอนก่อยตอนเล่นเกมนี้หรือไม่ <laughs> เกนชินเกลือจริงโอ้ยจะร้องไห้ นึกถึงความเกลือในเกนชินอะ เติมไปสามพันอะไม่ได้เลยเลยนะเว้ยไอคลิปล่าสุดอะ เริ่มมาจากการกดเจ็ดสิบสองมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ไม่คิดว่าจะเกลือขนาดนี้ ไม่ออกชายแล้วแถมได้ตัวซ้ำอีกอะ ก่อยตอนนี้ Let the meme begin
ยังไง
<laughs> ยังยังไม่มีมนี่จะได้คาถาฟ้าแล้วคาถาฟ้านี่ของจริงจังนะไม่ใช่ของมีมนะ คาถาฟ้า ซี เค ผมเจอทุกเกมแพ้ทุกเกมอ่ะ มันโหดนะเว้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งบวกแป๊บนึงคาถาฟ้าจะมาแล้ว ได้แล้ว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 
เอเดฟเล่นโคตรยากเลยอะ
ได้แล้วได้แล้วคาถาฟ้าได้แล้ว
Steed.
มาแล้ว Let's go เตรียมตัวเจอพายุอิลูชัน
ระวังนะข้างข้างข้างเข้าอยู่
แยกร่าง Yes Yeah Phillips boy what what Yeah Invoker มาให้หัวเดี๋ยวนี้ โอ้โห easy ว่ะ
บีเค บีเหรอ เข้าแบบไม่มี บี เค บี โอ้ my god
ขอพูดหน่อยหัว อุ้ยมันหันมาพายุทันว่ะ
ตายเฉย
ได้ไทนี่อยู่ดีเว้ยโอ้ยสวยงาม
มันไม่ตายด้วยว่ะของโมเกอร์
สวยงาม จี จี เนี่ยกดอันติดันคีฟดู
อ๋อมันมันอันติแบบไม่ต้องอยู่ใกล้กันเหรอพี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย นึกว่าอยู่ใกล้กัน
The enemy's top tower falls to oblivion.
เฮ้ยร่างปลอมเต็มไปหมดเลย โลชาไหมตกลง โหอันติซีเคบางอย่างเด็ด อ้าวมันซันมาวะ
ถ้ามันครอบบนนี่เรายังไงอะ
อ้าวไทนี่มันไปเอาชาแมนวะ
ไม่ไอเอเดบะเอเดบะเอาเอเรา
ชาแมนล่อให้อยู่ <laughs> เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ <laughs> ไปเด้งเลือดก่อน
โอ้ยชาแมนรอด what the fuck
สงสัยว่าทำไมคนดูเพิ่มไตเหยกปิดไลฟ์ <laughs> สวัสดีครับคนที่มาจากไลฟ์อาร์ล็อกเกอร์ทุกคน
จะซัดเหรอจะซัดเปล่า
Stood against
Welcome to ลาก่อย
เห็นแล้ว ไม่เห็นมีแต่เซนดี้
Your bottom tower is under attack.
รอก็ได้รอก็ได้ มาเป็น โอเคโอเค มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ้าวไปล่างมาเลยเหรอโอ้ยถอยก็ได้
ขี่มันไม่มีอ่ะพี่แม็ก
แยกล่างเหมือนเดิมดีกว่า
ค่อยๆดันเข้ามาก็ได้
เฮ้ยมันสร้างร่างแยกเพื่อนทั้งแมปอะทั้งแมปจริงๆอะ โอ้โห ยังเด็ดอะเนี่ยเดินส่องป่าสบายใจเลย
Where ride the horseman, death.
อ้ายมันเอง
จะขึ้นยังไงวะ
Yes.
เออร่างปลอมมันอย่างว่อนอะ
The beaten path.
เราจะเล่นเลยเปล่าหรือเราจะฟาร์มก่อน ไอจิตมันเกิดกี่นาทีอะ ยัง
Ahead, Armageddon.
นี่ไงไทนี่หลุดมาเนี่ย เฮ้ยวอยวอยมาวอยมา
สู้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 
Your top tower is under attack.
มันมีเฮกโอ้ my god
Double kill! Your top tower is under attack.
The horseman of the apocalypse.
Your top tower is under attack. Double kill! Unstoppable!
สวย
The enemy's bottom tower has fallen.
No match. The chaotic path.
The enemy's bottom barracks crumble.
มันมันมันมีอะไรบ้างอะ ที่มึงเฮกแบบทุเรศใช่ไหม
The enemy's bottom barracks has fallen. Seize this chance.
แป๊บนึงเลือดไม่พร้อม รอรีเลือดอยู่
อย่าแบดอย่าแบดอย่าแบด
ก็เองก็เองพี่ภาวนา
<laughs> โทษโทษโทษ
Gather, knights!
โอ้ กองทัพอิลูชันมาแล้ว
เอ๊ะจะหมดยังอ่ะ
Fool your
The enemy's top tower brought to ruin.
ดิเมดิเมดิเม
นี่ไง นี่ไง นี่ไงแตก <laughs> ยังโหดเลยเว้ย เออ
โดนกูมาดิ
Ample arm.
ยังโหดเลย โอ้ย
ไม่มีอะไรเลยครอบก็ไม่มี
แตกหนึ่ง <laughs> แตกสอง ว้าว
The enemy's middle tower has been
อินโวเกอร์ตัวขัดเรา
เห็น ซี เค แบบเราปะ
เรียบร้อย
มันมันมันบักบักอะ
The enemy's middle tower passes into history.
ไม่โคตรตาลายเลยอะ
The enemy's middle barracks has fallen.
โห เกมนี้เอาเรื่องนะครับผม ซี เค ฉัน
มึงซื้อดัตหน่อย เดี๋ยวผมซื้อเองก็ได้
ไม่เห็น
อุ้ย เซคันไม่สวยไว้
แอกหมด
อุ้ย
Enemy's middle tower.
chaos knight ลาก่อยนะครับ พอได้เลยเกมนี้ภูมิใจสุดๆ
Radiant structures are fortified. Monster kill! Radiant victory!
เยี่ยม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  good game good game เลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่องลาก่อย Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ